ก็สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่รายการ Lowlistar นะครับ และตอนนี้เราก็อยู่เกม H1Z1 นะครับ ในโหมด Battle Royale นะครับ โอเค งั้นผมก็จะมาโซโล่ให้ดูครับ มาคนเดียวครับ ไม่ได้มาใครเลย จะมาตบเกรียนแตกให้ฝรั่งให้ดู หลังจากที่เล่นหัวร้อนไป เฮ้ย มันไม่น่าเลยเอ็นลัง โอ้ มันใส่ชุดเหลืองดีกว่า ใส่ชุดนี้ เอาตายแล้ว ยังไม่ได้เปลี่ยนชุดเลยป้า จะลงตรงไหนดีวะนอ ลงตรงไหนดีวะ เหี้ยมองไม่เห็นทางเลย อุ้ยในเขาเขาเขาไม่น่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 าลงครับ ไม่น่าลงเอาแล้วกูไม่มีที่เอายังไงเห็นละแคมป์หนึ่ง สงสัยมันไงกูว่าแล้วมันต้องมีคนลงไปด้วยโอ้ ไอหลังเกียน ไปที่อื่นก็ได้วะ ฟัก โอ้โหไม่มีที่ลงครับ เอาเฮ้อ เออรอให้มันเก็บศพไปก่อนแล้วกัน ไม่ใช่ดิรอให้มันเก็บของไปก่อน แล้วผมค่อยไปเก็บทีหลังก็ได้ หวังว่าจะเหลือนะ เหลือให้กูสัก ปืนกระบอกเดียวก็ยังดีเพื่อน มันทยอยลงมาเรื่อยๆเลยครับ พวกเหี้ยนี่ วันนี้เราจะเป็นแม่เสือ ดูแต่งตัวแม่งลาย ไหนวะ กด ตัวไหนวะ เดี๋ยว อ๋อ นะครับคนหนึ่ง โอ้โหแม่งลูกซองปืนครบชุดแล้ว เฮี้ยเฮี้ยมาก โอ้โหดูครับ มันยังไม่ได้มาทางเรา ผมจะแคมป์ไว้อยู่นี่ก่อนรอแม่ง รอแม่งให้มันไปครับแล้ว ผมว่าจะผมจะ เอาอะไรวะเนี่ยเอาได้เว้ย ไปดิเพื่อนรีบไปไอ้สัตว์ โอ้ยกดแบบนี้ดูง่ายกว่าเยอะเลย มีคนวิ่งมา เฮ้ยทำไมมันไม่ยิงกันวะ ไปไปมึงอย่าวิ่งมึงอย่ามองกูดิสัตว์ โอเคครับมันไปแล้ว โอ้ยไอ้เฮียนี่แม่งดักรอไอสัตว์ กูว่าแล้วไงหมอบเลย ไม่น่าเลยพ่อหนุ่มน้อย โอ้โหเหลืออะไรให้กูบ้างเลยเพื่อน ไม่มีเหี้ยอะไรเลย มันยังไม่รู้มันยังไม่รู้ หลบในพุ่มนี่แหละ พุ่มมรณะ โอ้เหลือเก้าสองเขาละ ไม่มีอะไรเลยเว้ย อย่าวิ่งมาทางนี้ก็แล้วกัน อุ้ยเนียนว่ะเนียนว่ะ เอาว่ะ เนียนนะเนี่ย <laughs> โอ้ไม่นอนดีว่ะ โอ้ ลุก รีบไปดิไอ้ลังไอ้สัส โอ้โหดูแม่งฟาร์มฮะ อย่าให้กูเข้าใกล้ได้นะมึง โอ้ย แคมสเตอร์เลยตอนเนี้ยแคมสเตอร์ แคมเปอร์ <sighs> ทำใจครับ โอ้ยตอนไหนมันจะไปวะ ฟาร์มของนานชิบหายเลยสัตว์กูวิ่งไปทางไหนก็ได้วะ เอฟ สี่ ลงใต้ ชิง W น่าจะได้อยู่ W ลงวิ่งไปทางนู้นอะ เข้าเมือง ใช่ไหม เอฟ สี่ เนี่ยต้องลงใต้เฉียงไปตามแม่น้ำเลยครับ ถ้าลงไปทางใต้เดินตามไปเดินตามเส้นแม่น้ำไปก็ถึงแล้ว โอเควิ่งไปเลยอะ วิ่งไปเลยดีกว่าแม่งมันน่าจะ ไปแล้วมั้ง มีไฟนะอีหนู จะฟาร์มอะไรนักหนาวะ เอากระเป๋ายังดีว่ะ โอ้ย บักอีก หมวกแล้วเว้ย ปืนอะไรไม่มงโอ้โหมัน ติดสโมกเลย what the fuck อุ้ยมันไม่เก็บครับ เก้า จัดว่าเด็ดเนาะ ไปลุยเลยดีกว่าครับ ตามเส้นแม่น้ำไป ตอนนี้หมอกมันน่าจะบีบไปตรงไหนวะ โอ้โห พอดีเลย เรากำลังจะไปทางนั้นพอดีเลยครับเนี่ย เนี่ย ผมกำลังจะวิ่งไปทางนั้นพอดี โอเค จัดว่าเยี่ยมอยู่ แล้วไอ้หลังเมื่อกี้ไปไหนแล้ววะ ก็เห็นมันอยู่นี่หว่า ไปไหนแล้ววะ จะเจอสโมกกูเข้าไป เดี๋ยวมึงโดนสโมกกูไอ้สัส หืม ตอนนี้คนเหลือเท่าไหร่ละวะ กดผิดไป หกสิบเอ็ดคนเรา โอ้โห เรานี่ ยังไม่ได้ฟาร์มอะไรเลย เฟสแล้ว สัตว์เอ้ย ห้าแปดคนแล้วเว้ย สัตว์ เอ เค ด้วย ถึงตรงไหนแล้ววะ เอฟ สี่ เอ้า ลงใต้เนี่ย ลงใต้แล้วนะเว้ย สัตว์ เอฟ สี่ ลงใต้ แล้วค่อยเฉียงเอา โอ้ my goodness รีบวิ่งด้วย โอเค โอ้ย ไม่มีที่ให้ฟาร์มเลยเว้ย โอ้ยยังไงด้านขวา เตรียมพร้อมกัน เดี๋ยวเข้าไปเดี๋ยวเจอคนแม่งทุกไฟกันละ ผมว่าผมยังไงผมก็แพ้ ผมสู้มันไม่ได้หรอก มีแค่ เก้ามม you know โอ้มีคนตายด้วย เชียลูกซอง เก็บดีครับ ตอนนี้มีอะไรก็คว้าครับ มีอะไรก็คว้าคว้าหมด เก้ามมใช่ไหม Nice เราพร้อมแล้วมั้งเนี่ย วิ่งต่อครับ ตามแม่น้ำนี้ไปเลย ถ้าเสียงผมเบายังไงก็ขออภัยด้วยนะครับว่าเพราะว่า ไมค์ไม่ดี เป็นไมค์แบบติดกับหูฟังอะ Only สี่สิบเอ็ด player oh my god อ้าวควันพิษเริ่มบีบแล้วสิบวิ ชิดแล้วไง ชิดแล้ว อี ห้า แล้ว กูจะรอดไหมเนี่ย อยู่ตรงสะพานเนี่ย อ๋อนี่ไง เราอยู่ตรงนี้ใช่ไหม เออ เอฟ ห้า โอ้โห ต้องวิ่ง แม่น้ำไปอีก เร็วสิพ่อแม่พี่น้องฟาเลน โอ้ my god เฮ้ยปืนยังไม่ได้ลั่นเลย เดี๋ยวปืนนี่ไปขู่แม่งก่อน <laughs> กูมีนะเว้ย อี ห้า แล้ว ไปเลย โอเค เราเข้าใกล้เมืองแล้ว เราน่าจะรอดแล้วครับ คนตามหลังเรา ไม่เห็นมีเลย ไม่เห็นมีอ่ะ โอ้ no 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 เฮียอย่ามาทิ้งระเบิดตรงกู เฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยว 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 ได้ยินเสียงเท้าครับเมื่อกี้ หรือว่ากูหลอนวะ What the fuck กูหลอนใช่ไหม หลอนกูวิ่งต่อแล้ว ไม่อยู่แล้ว ยิงเซียวๆอยู่ เกลียดคนมาหลอย ถ้ามึงมาไฟกับกูที่เมืองอ่ะ ได้เลยเพื่อน ที่ปากไม่ไหว กูตาไม่ดี you know ในที่สุดเราก็ถึงแล้ว หมู่บ้าน Oh my god มีอะไรให้ข้าน้อยฟาร์มบ้าง โอ้ยด้านขวามีคนครับ ขับมอไซค์หรือเดินวะน่ะ โอ้โห ด้านหลังยิงปืนละ ให้กูฟาร์มกันเถอะมึง อุ้ยได้แล้ว เอ อาร์ สัตว์ ดรอปดิเว้ย ไม่อยู่แล้วเว้ย อืม กูได้ปืนคู่ใจกูแล้ว มึงโดนกูแน่ ไอ้หลัง จะปะ อืม เปลี่ยนกับเรา สบายครับตอนเนี้ย โอ้ ด้านล่างนั่นอะไรอ่ะ อ๋อ แม็กกระสุนเฉยๆ กับปืน อะไรนี่ไม่มีอะไรเลย ว่างเปล่า เหี้ยเอ้ย เอานี่ไง นั่นไง จัดว่าเด็ด เดี๋ยวผมขอเร่งเสียงนิดนิดนึงนะครับ พอดีไม่ได้ยินอะไร อยากไฟเลยเว้ย what the fuck มีคนไหม ขออย่าลูกซองเหอะไอ้เหี้ย คนกูก็ยังจะตายอยู่แล้ว โอ้ โล่ง ไม่มีคน เยี่ยม มันหายไปไหนหมดก็ไม่รู้ แต่รู้ว่าเยี่ยม เช็ค ไม่มี ขี้เกียจมองครับ กดอย่างนี้แม่งไวกว่า มันต้องอ้อมแล้วครับ ผมว่าแม่งต้องอ้อมแน่ มาสองคนกูก็ไม่หวั่น คิดว่าแน่ก็ไฟเพื่อน หนีกูทำไมวะ แม่งไอ้พวกปอดแหก ลูกกระสุนก็ไม่มีให้กูอีกแม่งมีแต่ปืนโอ้ ขอฟาร์มก่อนแล้วกัน ยังไงคนที่แม่งมีรถมันก็ได้เปรียบครับ ก็ไม่เสมอไปเนาะ อืม ไม่มีเหี้ยอะไรเลย นี่นี่มึงเล่นฟาร์มไม่ไม่เหลือของให้กูเล่นเลย โอ้ยเห็นแล้วโอ้พระเจ้าจอร์จไอ้สัตว์ น้ำตาจะไหลไอ้สัตว์ สามกล่องแล้วมั้งเนี่ย วู้ฮู้ เปิดดิพี่เปิดดิพี่นั่นแหละ โอ้ไม่มีเหี้ยอะไรเลย ไม่มีเหี้ยอะไรเลย อุ๊ยอุ๊ย จัดว่าเด็ดจัดว่าเด็ด มันเริ่มบีบมาแล้วครับแต่ไม่เป็นไรเรายังอยู่ใน safe zone อยู่ จะขับอะไรกันนักหนาวะ <laughs> ใครฆ่ากูได้นี่เมดคิดบึมเลยนะเว้ย เฮ้ยเดี๋ยวได้ยินเสียงคน แม่งมาแล้ว เห็นแล้วครับเห็นละเห็นคนละ ตอนนี้เรายังวิ่งไม่ได้อะ หาจังหวะเอาดีกว่า หาจังหวะเอาดีกว่า โอ้ยนี่ไงรถไอสัตว์กูเจอรถแล้วต้องวิ่งแล้วครับ อย่าว่าอะไรกูเลยกูขอละเพื่อน จะปะ <laughs> กูไปแล้วเพื่อนไอสัตว์กูอยู่แล้ว โชคดีมีชัยโอ้ไปเร็ว เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนั่นแหละจัดว่าเด็ดอยู่จัดว่าเด็ดอยู่ อยู่ให้โง่ดิครับ อยู่ให้โง่ดิสัตว์ <laughs> ขอไปแล้ว โอ้โห แม่งในเมืองนี่โคตรเสียวเลยสัตว์เอ้ย ออกจากนอกเมืองดีกว่า ไปเจอคนเฮียเซฟไปก่อนกู รถคนปะนะนั่นกูว่าแล้ว ไอ้สัตว์ มาดักอยู่ตรงพุ่ม ไอ้แม่ย้อย ขี่ไปก่อนแล้วกัน โอ้ยมีศพด้วย เป็นศพ โอ้โห นั่นไง นั่นไง อืม ขับไปตรงไหนก็มีแต่แฟนคลับต้อนรับเลยครับ <laughs> เอฟ ซี กูเยอะเลยแม่งเอ้ย เฮ้ยแม่งขี่ตามด้วย เอาดีว่ะ เอาว่ะ เอาว่ะไอ้สัตว์เอ้ย เอาว่ะ แม่ย้อย โอ้ย อื้อหือ ไอ้แม่เย็ด โอ้ย กูจะหนีรอดไหมเนี่ย โอ้ย เหลือสามคน ใช่ไหมเอ้ย ไม่ใช่ดิ เหลือสามนาทีแม่งหมอกจะบีบ เหลือยี่สิบเก้าคนนะครับตอนนี้ กูขี่หนีก่อนแล้วกัน ไม่อยู่แล้ว สัตว์ โอ้อุ้ยเฮียเฮียละ เฮียแล้วครับเฮียละ What the fuck Holy shit Jesus Christ <laughs> Oh, what the fuck Oh Jesus Christ ไอสัตว์กูยังไม่ได้ฆ่าใครสักคนเลย โอ้ โคตรโง่เลยเหี้ยชนต้นไม้ตายเอง ไปแล้วขอบคุณครับที่รับชมกันก็เจอกันคลิปหน้าครับ ไปแล้ว บาย